สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายๆ ครับ บ่ายแก่ๆ พี่น้อง สิค่ำแล้ว มาดักหนูครับผม มื้อนี้บ่ได้กรีดยางหรอก มื้อนี้เป็นมื้อเว้นเนาะ เปิดฤดูกาลดักหนูแล้วพี่น้อง ลองมาดักลองเบิ่งครับ เพราะว่าฮอยมันก็บ่ทันได้ค่อยมีฮอยพี่น้อง แถวบ้านผมเนาะ วัดดวงเอาพี่น้อง นี่ นี่ล่ะครับ แนะนำอุปกรณ์ก่อนพี่น้อง นี่ ที่เป็นกับดักโมดิฟายเนาะ นี่ครับ กับดักแต่งเพิ่นน่ะ สั่งมาจากในโซเชียลพี่น้อง นี่คือกันครับเนี่ย นี่ก็จะเป็นหัวเชื้อเพิ่นพี่น้อง นี่ อ่านเอาครับ นี่ล่ะ นี่ล่ะ หัวเชื้อเพิ่น <laughs> เอามาลองเบิ่งพี่น้อง แล้วก็สิมีขี้ไต้ครับ นี่ครับ เอาขี้ไต้เสียบนี่ นี่พี่น้อง เสียบนี่ แล้วก็เอาหัวเชื้อฉีด ตามที่ผมเบิ่งในคลิปเนาะ ตามที่เพิ่นรีวิวนะ เจ้าของเพิ่นเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งกัน เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งไอ้คลองมันเนาะพี่น้อง นี่คลองมันอยู่ไกลๆ ล่ะ ผมมาตั้งอยู่ในป่าเลย ในป่าหญ้าเลย โอ้ย ย่างหาหลายหม่องคักพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมีฮอย นี่ข้าวก็กำลังสิเหลือง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ ข้าวอะ กับดักกับแปดหลังครับพี่น้องเนี่ย กับดักแต่งเพิ่นเนี่ย จักสิได้จักโตพี่น้อง <laughs> จักสิได้จักโต จักสิหมานหรือบ่ เดี๋ยวจั่งตามลุ้นกันไปเรื่อยครับผม เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งไอ้คลองมันครับ เดี๋ยวจั่งมาดักไปพร้อมกันพี่น้อง นี่ครับทุกคน คลองเพิ่นเนาะ นี่ เพิ่นสิขึ้นมาแต่ไฮ่นาพุ้นครับ จักเป็นคลองหนูหรือว่าคลองพังพอนหรือว่าคลองอีเห็นน่ะแหม ก็บ่ฮู้ครับเนี่ย มันก็คลองใหญ่เติบเนาะ นี่ครับ ผมก็สิว่า ผมก็ว่าสิดัก วางดักไว้นี่ ไว้หม่องนี้ล่ะพี่น้องนี่ มาเบิ่งกันครับ นี่ครับทุกคน เบิ่งเด้อ ขี้ไต้ใส่ เพิ่นจุดไฟตั๋ว ผมเห็นเขาเจ้าจุดไฟเนาะ ผมบ่เคยใส่ครับขี้ไต้นี่ เฮาก็สิมาใส่เทื่อแรกเลย นี่ ซุเทื่อก็สิเป็นข้าวโพดพี่น้อง ข้าวโพดผสมไอ้ข้าว ข้าวที่เป็นเม็ดนะพี่น้อง ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ ผมๆ ไอ้ที่เคยเฮ็ดมาเนาะ บ่เคยใส่ขี้ไต้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ จุดไฟให้เพิ่นติดกัน มันหอมติหรือจั่งใดครับ ผมก็บ่เข้าใจเนาะ เขาจุดนี่จุดให้มันหอมบ่ นี่ครับ มันหอมขี้ไต้ <laughs> บ่เคยพี่น้อง เออ นี่ เดี๋ยวผมสิห่างก่อนเด้อบัดนี้ เดี๋ยวเบิ่งไปพร้อมกันครับ เดี๋ยวสิห่างให้เบิ่งพี่น้อง อ้าว นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว ไปหาดักหลังที่สองกันครับ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนครับเนี่ย หาไปนำ ดักไปนำพี่น้อง ฮอยมันยังบ่ค่อยมีครับผม ไป เอา ขึ้นมาจากไฮ่นาแล้วพี่น้อง <laughs> มันบ่มีฮอยครับ อยู่ข้างนาครับ ข้าวกำลังเหลืองพี่น้อง แถวบ้านผมบ่ค่อยมีฮอยครับ นี่พี่น้อง ผมย้ายขึ้นมาเทิงพี้ครับ นี่มันสิ ข้างในพุ้นสิเป็นไอ้เขาหว่านหญ้าเลี้ยงงัวพี่น้อง มันเป็นหญ้าเลี้ยงงัวครับ มา ดักไปเบิ่งพร้อมกันพี่น้อง จักสิได้จักโตละ เออ มันยังบ่ค่อยมีฮอยครับ แถวบ้านผมเนาะ ต้องถ่าอีกพุ้นละ เกือบปีใหม่พุ้นละ หรือจั่งใด ประมาณพุ้นละพี่น้อง เดี๋ยวไปปลายเดือนพุ้นละ ให้เขาเกี่ยวข้าวก่อนครับ เนี่ยพี่น้อง เฮาก็ใส่เทื่อแรกพี่น้องเนี่ย เหยื่อขี้ไต้นี่เนาะ เออ เหยื่อขี้ไต้แล้วก็หัวฉีด หัวเชื้อเพิ่นนะครับ เออ เนี่ย ผมก็สิวางไว้จั่งซี้ละ นี่ เอา นี่ครับ มัดไว้จั่งซี้ละ เสี่ยงดวงเอาครับผม ฮอยก็ฮอยจางๆครับ จักสิเป็นจั่งใด แต่ก็สิมายามอยู่ครับ มื้อแลงสิมายามอยู่พี่น้อง เดี๋ยว ฉีดอันนี้ก่อนพี่น้องเนี่ย นี่เด้อ นี่ครับ นี่ ผู้ใดสนใจกะ นี่ครับ สกลนครอะไร สกลนครฮันเตอร์พี่น้อง <laughs> เอา นี่ครับ โฆษณาให้เพิ่นก่อน นี่ เอา มาลองเบิ่ง เอาเบิ่ง นี่ครับ ชุด จุดจุดจุด เอ้า บาดนี้ เอาละ ไปดักต่อครับผม นี่ครับทุกคน สิเป็นหญ้าแบบนี้ครับ ผมใส่ข้างๆ แล้วเนาะ นี่ พุ้นนะ เขาหว่านไว้ให้งัวพี่น้อง เอา เดี๋ยวจั่งใดจั่งมาลุ้นกันพี่น้อง เอาเบิ่ง สิมีหนูใหญ่บ่ สิมีหนูบ่ หนูใหญ่ หนูน้อย หนูหยังก็ได้พี่น้อง แต่ว่าให้โตพอดีพองามครับผม <laughs> ให้โตพอกินครับ นี่ครับ ที่เขาไปดักนี่พี่น้อง นั่นน่ะ ที่ผมดักข้างๆ ฮั้วเขาเจ้าเนาะ นี่ครับ นี่ เอาเบิ่งสิ มีพอได้ลุ้น มีหนูให้ดีใจบ่ โอ้ แต่ว่า นี่พี่น้อง อุ้ย ฮอยควักใหม่ๆ ตัวนี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ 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 เบิ่งเด้อ นี่ โอ้ โอ้ย ใส่ไว้นี่เลยแล้วนี่ <laughs> นี่ครับ อู้ ใส่ดักไว้นี่เลย พอดี พอดีครับผมเนี่ย เดี๋ยว นี่ละ เอาแบบสดๆ จังซี่ละพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวขอเสียบเหยื่อก่อนพี่น้อง เสียบเหยื่อก่อนครับ เดี๋ยวผมสิดักให้เบิ่งอีกจักหลังหนึ่งเนาะ ก็ได้สี่หลังพี่น้อง สิมืดแล้ว <laughs> ยังสิได้เอาเข้าไปให้ลูกสาวกับหลานสาวอยู่สวนยางอีกอยู่ครับเนี่ย ส่องไฟไว้แล้ว ไต้แบตไป ส่องแบตไปเอาครับ นะ เดี๋ยวผมจักสิได้จักหลังพี่น้อง ตอนนี้ได้ นี่ครับ หลังที่สี่ครับผมเนี่ย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ <laughs> เอา นี่พี่น้อง นี่ครับ เหยื่อขี้ใต้พี่น้อง เหยื่อขี้ใต้ แล้วก็ ไอ้อิหยังเกาะ สเปรย์สูตรเพิ่นครับ สูตรของสกลนครฮันเตอร์เพิ่นพี่น้อง โฆษณาให้เพิ่นก่อน โอ้ย หนามเกาะหัวพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เอา นี่ครับ เห็นอยู่ว่าเนาะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวผูกไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผมสิมายามอยู่ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นกันครับ ตอนกลางคืน เดี๋ยวจั่งใดก็ขอตัวใส่ให้มันแล้วก่อนครับ ขอตัวใส่กับดักให้เบิดก่อนครับ เบิ่งครับ นี่ เอาเบิ่ง สกลนครฮันเตอร์พี่น้อง เอาเบิ่งสิเป็นจั่งใด อ้าว อ่ะ พี่น้อง นี่ เห็นบ่ที่ผมถ่ายเบิ่งมื้อหั้นครับ คองมันครับ ใส่ไว้ใกล้ๆ กันล่ะพี่น้อง มันบ่ค่อยมีคองเนาะ อ่ะ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วเด้นี่ นี่ครับ ขี้ไต้พี่น้อง ขี้ไต้ เออ เดี๋ยวผมฉีดให้เบิ่งเลยบัดนี้ ขี้ไต้นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นหัวเชื้อเพิ่นพี่น้อง นี่ อ้าว เดี๋ยวมื้อแลงจะมาลุ้นกันครับ มา มื้อแลงจะมาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย ผมเอามาวางไว้นี่แล้ว อ่ะ นี่ครับ อ่ะ พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมื้อแลงจะมายามกันพี่น้อง นี่แหละครับ หลังสุดท้าย ทั้งหมดก็แปดหลังพี่น้อง ได้ใส่อยู่ไฮ่นาหั่นหลังหนึ่ง บ่ค่อยมีหนูพี่น้อง ก็เลยมาย้ายมาหม่องนี้ครับ ทางหลังฟากไอ้ฮั้วนี่มันสิเป็นเขาหว่านหญ้าให้งัวพี่น้อง เออ เป็นตามีอยู่ มีคองอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดก็จั่งมาลุ้นเอาเนาะ เปิดฤดูกาลแล้วครับ มาลองเบิ่ง เดี๋ยวถ้าไว้ไปหาหม่องเหมาะๆ หม่องดีๆ ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปกางเต็นท์ กางเต็นท์พร้อม กางเต็นท์แล้วก็พาไปดักหนู พาไปลุ้นเอาบรรยากาศนำพี่น้อง <laughs> นี่ครับ หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวเอาข้าวไปให้ลูกสาว ไปให้หลานสาวอยู่สวนยางก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพุ้นละ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม จั่งพ้อกันอีกเทื่อนึงครับผม ไป สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม บ่ได้มาเมื่อคืนพี่น้อง ฝนตกครับ มาบ่ได้ ก็เลยว่ามาตอนเช้าเทื่อเดียวครับผม โอ้ ฝนตก ฝนตกแฮงเมื่อคืนพี่น้อง บ่ได้ออกมาเลย นี่ครับ มาฮอดหมายแล้วพี่น้อง ไป ฮอดหมายแล้ว <laughs> ไปลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใด สิหำด่างหรือสิหมานพี่น้อง ไป นะครับ หมายเมื่อวานนะ ใส่ได้หลังหนึ่งครับผม ใส่อยู่คันนาคันนั้นพี่น้อง นี่คันนาคันนี้ครับ มันจะเป็นนาร่องมาจากเทิงเขาพุ้นพี่น้องพุ้นนะ พุ้นเห็นหมอกบ่ มีแต่หมอกครับผมพุ้นนะ อยู่เทิงเขาเนาะ นี่ เป็นนาร่องลงไปพุ้น เบิ่งหมายแล้วก็ไปพี่น้อง ไปลุ้นกัน <laughs> เบิ่งสิเป็นจั่งใด ฝนตกพี่น้อง โอ้ย บ่ขอหลายหรอกครับ ยังขี้ร้ายก็มีจักแต้มหนึ่งให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำนี่นะ สิเป็นจั่งใดเฮ้ ประเดิมดักหนู เปิดฤดูกาลดักหนู ดักเทื่อแรกก็ โอ้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเบิ่งดอกไม้นี่ โอ้ย งามดีแท้ นี่เบิ่งเด้อ อู้ ดอกสีชมพูคัก นี่ครับ มีแต่ไอ้นั่น ฝน เมื่อคืนนี่ ทั้งฝนทั้งหมอกครับ ฝนตกผมก็บ่มาแล้ว แล้วก็หนูจักสิออกบ่ออกเด้อพี่น้อง หำด่างก็อย่าว่ากันเด้อครับ พุ้นนะ เปียกเบิดพุ้นนะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง มีแต่น้ำ มีแต่ฝน ไป บูเข้าไปเลยครับ นี่ฮอดแล้ว เอาเบิ่ง ทำงานบ่ โอ้ย มิดอิ่มซิมพี่น้องเอ้ย ฝนตกหนูบ่ออกแล้ว อีหลี บ่มีหยังมาเลยครับพุ้นนะ เนี่ย โอ้ย ใส่ไว้จังใดก็อยู่จังสันเลยพี่น้อง เบิ่งนะ โอ้ พุ้นครับ คลองเพิ่น คลองก็คลองยังจางหรอกพี่น้อง <laughs> เอาหลังแรกบ่หมานแล้วครับ ไปลุ้นหลังที่สอง เอ้ย ฝนกวน ย่านหำด่างอยู่พี่น้อง ฝนตก หนูมันบ่ออกหากินแล้ววะ ไปพี่น้องไปเบิ่งหลังที่สอง ใส่ได้หลังหนึ่งครับ อยู่ไอ้ร่องนานี่เนาะ พุ้นพี่น้อง พระอาทิตย์ เมฆครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน จักสิตกอีกบ่ตกอีกพี่น้องเอ้ย พายุเข้าหั่นละ พายุอิหยังเกาะ คาวแมกีอะไรเพิ่นน่ะ เออ เอีย กวนแท้ สองมื้อที่แล้วมันก็บ่ตกหรอกพี่น้อง มันมาตกมื้อผมไอ้ดักหนูมื้อวานเนี่ย ตกน้ำไหลเลยมื้อคืนนี่ละ เออ เจอมามื้อคืนนี่ โอ้ย เปิด ตกก็ตกไอ้มื้อประเดิมดักหนูครับผม นี่ละ มันสิเป็นป่าหญ้าเขาเลี้ยงงัวครับผม ไอ้ร่องนามันดักได้ บ่มีฮอย ดักได้หลังหนึ่งครับ อยู่นี่ก็อยู่เทิงๆนี่ก็สิเจ็ดหลังครับผม ไปเดี๋ยวจังใด จังไปลุ้นกันว่าสิเป็นจังใดครับ เห็นแล้ว เห็นหมายแล้วพี่น้อง ไป นี่ผมหักไม้ไว้ นี่ครับ โอ้ย มิดอิ่มซิมพี่น้องเนี่ย <laughs> เอ้ย เบิ่งเด้อ อาย หลังที่สองก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวไปลุ้นหลังที่สามครับผม ไปครับ โอ้ เป็นตาหมานบ่หมานนะเนาะพี่น้องเอ้ย ฝนกวนแท้เมื่อคืนนี่ จนบ่ได้ออกมา ขอโทษ ขอโทษพี่น้องหลายๆครับผม ว่าสิได้มายามเอาบรรยากาศให้เบิ่งการดักหนู ฝนกวนจ่อย โอ้ เซ็งหลาย อ่ะ มาลุ้น ลุ้นครับว่าสิเป็นจังใด สิหมานบ่ โอ้ บ่มีหยังอีกละพี่น้องเนี่ย เบิ่งเด้อเนี่ย เห็นอยู่บ่ คุณครับ นี่ โอ้ย มิดดิมซิม สามหลังแล้วก็มิดดิมซิมพี่น้องเนี่ย ยังอยู่คือเก่า บ่มีหนูวะนี่ คลองก็คลองจางๆครับ แถวบ้านผมมันยังบ่ค่อยมีหรือจังใดนี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกับดักก่อนครับ โอ้ ครับทุกคน บรรยากาศหมอกจางๆ พี่น้อง หมอกจางๆ ตอนเช้าๆ ครับผม ไปลุ้นกับดักต่อครับผม <laughs> เอามาครับ มาเบิ่งหลังที่สี่กันพี่น้อง เนี่ย พุ้นน่ะ เอาเบิ่ง เป็นตา โอ้ย บ่เป็นตาแท้น้อพี่น้องเอ้ย มีติ่มซิมแล้ววะนี่เนาะ ใช่ละ เรื่องที่วะ เออ นี่ โอ้ย มีติ่มซิม โอ้ย บ่มีอิหยังเลยครับ ฝนตกพี่น้อง หนูบ่ออกเลยล่ะ พุ้นน่ะ ของห้อยมันขวดครับนะ ผมก็ใส่ดักไว้นี่เนาะ โอ้ย เอาหลังที่สี่ก็บ่หมานครับผม ไอ้เหี้ย เป็นจั่งใดเนาะ ไอ้เปิดฤดูกาลดักหนู หำด่างนี่จะได้ดะมา อ่ะ มาเบิ่งหลังที่ห้าพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กันล่ะ โอ้ มีเต็มซิม เห็นแล้วพุ้นนะ หนูบ่ออกอีหลีครับผม เย้ย โอ้ย โอ้ย เบิ่ง ของก็บ่ค่อยดีปานใดดอก ผมใส่วัดดวงเอาซื่อครับผมเนี่ย มิดอิ่มซิมพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งหลังต่อไปครับ โอ้ย ว่าสิมีโตให้พี่น้องเบิ่งจักโตหนึ่งนี่ ก็คือสิบ่ได้ละวะนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย อย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อครับ ฝนมันตกพี่น้อง ฝนตกหนูก็สิบ่ออกนะ ผมว่า โอ้ย อีหลี มิดอิ่มซิมพี่น้องเอ้ย มึงเด้อ เดี๋ยวเด้อ นะ เดี๋ยว พุ้นครับ ของก็มีอยู่พี่น้อง เบิ่งพุ้นนะ ของก็สิเป็นฮู เป็นฮูข้างใน พุ้นน่ะ เป็นฮูอยู่พี่น้อง แต่บ่มีหนู อู้ เดี๋ยวเด้อ คือเอียง บ่มีหนูหรอกพี่น้อง โอ้ ย่านหำด่างอยู่ครับผม โอ้ย มิดอิ่มซิมแล้วพี่น้อง บ่มีหยังหรอก นี่ มันครับ โอ้ย เบิ่งเด้อ ว้าย หลังที่เจ็ด เหลืออีกหลังสุดท้ายพี่น้อง เอ้ย บ่หมานแล้วล่ะ <laughs> หำด่างพี่น้อง <laughs> เจ็ดหลังแล้ว เหลือหลังสุดท้ายครับผม เอาเบิ่งสิเป็นจั่งใด เบิ่งบรรยากาศเอาพี่น้อง พุ้นทางหลังก็สิเป็นเขาเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้า มื้อหน้าจั่งให้ฝนมัน ให้พายุไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปกางเต็นท์เอาบรรยากาศเนาะ ได้บ่ได้ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งครับ นี่ เดี๋ยวให้ฝนพายุไปก่อนพี่น้อง อ่ะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปลุ้นหลังสุดท้ายกัน เอาเบิ่งสิหมานบ่หมาน ประเดิมดักหนู เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ไป ไปพี่น้อง นะ มันจะเป็นป่าหญ้าครับผม ป่าหญ้าเพิ่นหว่านไว้เลี้ยงงัว ผมใส่ไว้ข้างๆ นี่จะเป็นลวดหนามฮั้วพี่น้อง พุ้นอยู่ข้างใน พุ้นหลังนี้อยู่ข้างในพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวลอดลวดหนามก่อนพี่น้อง อ่ะ ไป พุ้นอยู่ทางไหน โอ้ย หำด่าง หำด่างอีหลีพี่น้อง โอ้ย <laughs> เออ อย่า นี่ผมมาดักไว้ตรงทางสุดมันนี่ครับ นี่ก็จะเป็นทางฮอย ฮอยก็ฮอยจางๆ พี่น้อง นี่ละหนูอยู่แถวไฮ่ อยู่แถวไฮ่ผมนี่มันสิมาช้าครับผม ปีที่แล้วผมก็ดักช่วงพุ้นนะ สิฮอดปีใหม่พุ้นนะ ช่วงหนาวอีหลีพุ้นครับ มันสิมีแต่เขาพี่น้องแถวนี้ มันสิเป็นนาร่องเขาที่ผมดักอะเนาะ มันบ่แม่นท่งนาแบบใหญ่ๆ ครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันพี่น้อง <laughs> ไปครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันพี่น้อง ใส่กับดักแปดหลัง อ่ะ มาครับพี่น้อง สรุปผลงานกันเนาะ หำด่างครับผม ฝนตกพี่น้อง มันหลายปัจจัยเนาะ หนึ่งละฝนตก สอง ยังบ่ทันได้มีฮอยหนู ฮอยก็ฮอยเก่าๆ อีหลี นำยังพื้นที่ก็มันก็สิบ่คือ ยังพื้นที่มันก็สิบ่คือแถวไฮ่ ไอ้แถวนาแถวบ้านเนาะ นาแถวบ้านนี่มันสิเป็นนาทุ่งใหญ่ๆ เลยพี่น้อง แต่ว่าอยู่ไฮ่นี่ มันสิเป็นนาแบบนาเฉพาะนาร่องเขาซื่อๆ พี่น้อง มันสิบ่เป็นนาทุ่งใหญ่คือจั่งในบ้าน อยู่นี่อยู่ไฮ่ครับพี่น้อง มันสิห่างจากหมู่บ้านที่ผมอยู่นั่น 6 กิโลเมตร มาเสี่ยง มาลองเสี่ยงเบิ่งพี่น้อง นี่ล่ะที่ผมใส่เนาะกับดัก มาลองเสี่ยงเบิ่ง แล้วก็มาพ้อฝนพอดี บ่หมานพี่น้อง เอาไว้พ้อ เอาไว้กัน ไว้คลิปหน้าพี่น้อง ไว้คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ่าให้ฝนไปก่อน เดี๋ยวผมสิพาไปหากางเต็นท์เอาเนาะ แล้วแต่เดี๋ยวต้องไปหาฮอย หาอันหม่องดีๆ ก่อนพี่น้อง จั่งไปกางเต็นท์เอาบรรยากาศกันครับผม สรุปคลิปนี้หำด่างครับผม กับดักใหม่หำด่าง เอ้า เฮ็ดจั่งใดเนาะ ไปพ้อกันคลิปหน้าครับผม ไปพ้อกันคลิปหน้า แต่ว่าจั่งใดผมก็สิลงเนาะคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับ อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งอันนั้นกันเด้อครับ แค่นี้แหละครับ ไปพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ <laughs> หำด่าง